น้องอเล็กลูกชายบุ๋มปนัดดาทำคนเป็นแม่ตกใจ ทำงานมาเหนื่อยๆก็แค่ได้กลับมาหอมลูกชายก็ชื่นใจแล้วสำหรับคุณแม่คนเก่งอย่างบุ๋มปนัดดา และกำลังใจสำคัญอย่างน้องอเล็ก ที่ตอนนี้กำลังจ้ำม่ำน่ารักไม่เบาเลยทีเดียว แถมพัฒนาการของลูกชายก็ยิ่งทำให้แม่ปลื้มไปอีก แม้อายุเพิ่งจะได้ไม่กี่เดือน อย่างล่าสุดทางด้านบุ๋มปนัดดา ได้มีการโพสต์คลิปลูกชายลงอินสตาแกรม โดยขณะที่แม่บุ๋มกำลังชวนน้องอเล็กคุยกันมุ้งมิ้ง และวินาทีที่ ยี่สิบห้า ก็ทำเอาแม่ถึงกับตกใจ เพราะลูกพูดได้แล้ว อย่างกับแม่ฟังรู้เรื่องเลยทีเดียว และเสียงชัดเจนมาก ส่วนแม่บุ๋มได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า วินาทีที่ ยี่สิบห้า ทำเอาตกใจ เหมือนพูดว่านมเลย เพราะที่ผ่านมาอเล็กเลียนเสียงพูดว่า พ่อแม่อ้อยมาจากป้าอ้อยได้หลายครั้ง พูดได้ก็ดีเลยนะลูก จะได้รู้เรื่องว่าเอาอะไร หิวนมนอน เดินเล่นจะได้บริการถูก เชื่อว่ามีหลายครั้งที่ลูกร้อง พ่อแม่ต้องเดาไปทีละข้อ เบื่อ แต่ก็ยังร้องเพราะไม่ถูกใจสักที ขณะเดียวกันทางด้านแฟนๆนั้นก็คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่า จะรีบพูดเก่งกับแม่แล้ว ชัดเจน กินนม น้องเก่งมากค่ะ หิวนมแล้วครับแม่ น้องพูดชัดเจนเลย เดี๋ยวลูกจะพูดแล้วเหรอคะ เอ็นดูที่สุดเลย